ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะฮะผมสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคอนาคตใหม่นะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังต่อจากเพื่อนของผมนะครับผมท่านจะเห็นได้ว่าพรรคอนาคตใหม่เราร้อยเรื่องราวจากฉายปัญหามาถึงแสดงวิสัยทัศน์นะฮะตอนนี้เราถึงขั้นตอนรองสุดท้ายก็คือเรื่องของงบลงทุนแล้วก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนสมาชิกให้มาช่วยกันคิดช่วยกันฟังนะฮะเพราะเราต้องการให้การใช้ภาษีของประชาชนเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะฮะ โดยกรอบการอภิปรายของผมเนี่ยจะอยู่ในเรื่องของการลงทุนภาครัฐตามพระราชบัญญัติงบประมาณฉบับนี้นะฮะเนื่องจากเนื้อหามีเยอะนะฮะ ผู้ชมทางบ้านนะฮะรวมถึงท่านประธานเนี่ยอาจเข้าไปที่ Facebook ผมสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิเพื่อดาวน์โหลดภาพมาประกอบได้นะฮะเราควรจะให้ข้อมูลกับประชาชนนะครับผม ขอเริ่มจากสไลด์นี้นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนผมเชื่อว่าท่านประธานคงเคยได้ยินประโยคนี้มาก่อนนะฮะเพราะว่าเป็นประโยคคลาสสิกนะฮะแต่นี่เป็นเรื่องของท่านเรื่องของผมเรื่องของปัจเจกบุคคลนะฮะ แต่วันนี้เนี่ยเรามาทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนราษฎรนะฮะ ผมอยากให้ผู้แทนราษฎรช่วยกันตระหนักดีๆถึงการใช้เงินภาษีของประชาชนนะครับผมเลยให้ข้อคิดไว้อย่างนี้นะฮะ การลงทุนภาครัฐมีความเสียว ผู้แทนราษฎรควรตรึกตรองให้ดีก่อนใช้เงินภาษีของประชาชน ผมจะอภิปรายและเล่าให้ฟังนะฮะว่าทำไมถึงมีความเสียวกับการลงทุนของภาครัฐและทำไมผู้แทนราษฎรพวกเราทุกคนถึงจะต้องตระหนักให้ดีถึง สิ่งที่กำลังจะเป็นนะครับผม เนื้อหาหลักของผมเนี่ยแบ่งเป็น3หัวข้อด้วยกันหัวข้อแรกก็คือเรื่องของข้อเท็จจริงนะฮะ2เรื่องของการวิเคราะห์รายจ่ายลงทุนและ3ก็คือแนวทางแบบอนาคตใหม่ที่เราเรียกมันว่าการลงทุนเพื่อทุกคนนะฮะ มาเริ่มจากนิยามกันก่อนนะครับผมถ้าท่านได้อ่านหนังสืองบประมาณ 20,000 หน้าท่านจะเห็นคำยอดฮิตอยู่2คำนะฮะคือคำว่ารายจ่ายลงทุนกับคำว่างบลงทุนซึ่งท่านต้องเข้าใจก่อนว่า2คำนี้ไม่เหมือนกันนะฮะรายจ่ายลงทุนไม่เท่ากับงบลงทุนอย่างไรก็ตามในเอกสารนิยามไว้อย่างไม่ชัดเจนนะฮะแต่มีผลในทางกฎหมายนะฮะตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐปี 2561 นะฮะที่ออกโดยคสช.เองเนี่ยนะครับ เขียนไว้ว่างบรายจ่ายลงทุนต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่า20%ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะฮะเพราะฉะนั้นเกณฑ์คือ 20% ต้องมากกว่านั้นนะฮะ แต่ในหนังสือเนี่ยได้นิยามไว้ว่างบลงทุนคือรายจ่ายเพื่อการลงทุนตกลงมันคืออะไรกันแน่ฮะถ้าเขียนอย่างนี้เนี่ยคืองบลงทุนต้องเท่ากับรายจ่ายลงทุนนะแต่ว่าข้อเท็จจริงก็คือมันไม่เท่านะฮะและถ้าเราดูให้ลึกกว่านั้นเนี่ยรายจ่ายเนี่ยแบ่งเป็น5ประเภทก็คือบุคลากรงบดำเนินงานงบลงทุนงบเงินอุดหนุนแล้วก็งบรายจ่ายอื่นนะฮะงบลงทุนนี่โอเคมันเป็นส่วนหนึ่งของรายจ่ายลงทุนอันนี้เราเห็นตรงกัน แต่ไอ้ส่วนต่างเนี่ยฮะบางทีก็ไปซ่อนอยู่ในหมวด2ซ่อนอยู่ในหมวด4ซ่อนอยู่ในหมวด5นะฮะงั้นถ้าเราเอานิยามนะฮะนิยามอย่างที่ กฎหมายระบุเนี่ยก็คือใช้คำว่ารายจ่ายลงทุนเนี่ยในเอกสารงบประมาณบอกว่ามีอยู่ทั้งหมด 655,000 ล้านก็คิดเป็น 20.5% ก็ต้องบอกว่ามันผ่านแบบเฉียดเฉียดแต่ผ่านแบบนิยามไม่ชัดเจนนะฮะ แต่ที่นิยามค่อนข้างชัดเจนเนี่ยคือเรื่องของงบลงทุนนะฮะงบลงทุนมีอยู่เพียง 488,000 ล้านบาทหรือคิดเป็นเพียง 15.3% งั้นถ้าเอาตัวที่มีนิยามค่อนข้างชัดเจนก็คืองบลงทุนมาดูเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ผ่านนะฮะงั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปเขียนนิยามในเอกสารงบประมาณให้ชัดเจนว่าอะไรคืองบลงทุนอะไรคือรายจ่ายลงทุนและส่วนต่างนี้มีคืออะไรนะฮะ มาดูให้ลึกกว่านั้นนะฮะ ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็น subset งบลงทุนมันเป็น subset ของรายจ่ายลงทุนนะฮะโดยงบลงทุนก็อย่างเช่นว่าสร้างถนนซ่อมถนนสร้างเขื่อนระบบชลประทานขุดลอกคูคลองอะไรต่างๆนะฮะส่วนรายจ่ายลงทุนที่ผมบอกว่านิยามไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็คืองบลงทุนบวกกับบางสิ่งบางอย่างที่นิยามไว้อย่างไม่ชัดเจนนะฮะยกตัวอย่างเช่น ซื้ออาวุธนี่เอาไปอยู่ในงบรายจ่ายอื่นนะฮะค่าดำเนินงานซ่อมรถนี่อยู่ในงบดำเนินงาน ค่าซ่อมค่าปรับปรุงอาคารนี้อยู่ในงบดำเนินงานแล้วก็จะมีงบอุดหนุนอย่างเช่นสร้างอาคารซื้อครุภัณฑ์นะฮะถ้าท่านสังเกตตัวเลขสีส้มๆเนี่ยนะฮะปรับปรุงอาคารสร้างอาคารซื้อครุภัณฑ์เนี่ยท่านจะเห็นได้ว่ามันมีความซ้ำซ้อนกับงบลงทุนนั่นแปลว่าอะไรบางทีเนี่ยท่านก็เอามาซ่อนไว้ที่อื่นบางทีก็อยู่ตรงนั้นนะฮะอันนี้นิยามมันไม่ชัดเจนต้องไปแก้กันนะฮะ คราวนี้มาดูรูปขวานะฮะอย่างที่บอกเกณฑ์มันอยู่ที่ 20% นะฮะในรูปขวาเนี่ยงบลงทุนเพื่อการพัฒนาประเทศเนี่ยถ้าเราตัด สิ่งที่ประชาชนทั่วไปไม่ได้คิดว่ามันเป็นการลงทุนอย่างเช่นว่าการซื้ออาวุธการซื้อโต๊ะซื้อเก้าอี้ซื้อครุภัณฑ์สร้างอาคารใหญ่โตอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วเราไปไล่ดูรายละเอียดกันเนี่ยมันจะเหลืออยู่เพียงประมาณ 2.8 แสนล้านบาทหรือว่า 8.8% เท่านั้นเองนะฮะเกณฑ์คือ 20% นะครับผมงั้นข้อเสนอแนะของเราก็คือควรจะแยกเงินลงทุนเพื่อการพัฒนาประเทศออกมาดูนะฮะอย่างน้อยเนี่ย มันไม่ถึง 20% ก็ไม่เป็นไรแต่ผมอยากรู้ว่าประเทศเรามีหวังแค่ไหนกับการลงทุนนะฮะ งั้นมาดูกันว่าไอ้รายจ่ายลงทุนปี 63 นี่เยอะไหมนะฮะอย่างที่บอกนิยามมันไม่ชัดเจนเนี่ยแต่เพื่อประเมินให้ท่านผ่านนะเพราะเราเข้าใจข้อจำกัดดีถ้างบประมาณไม่ผ่านมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะผมก็เอารายจ่ายลงทุนมาดูเนี่ยนะฮะรายจ่ายลงทุนก็ อยู่ที่ 20.5% หรือว่า 655,806 ล้านบาทนะฮะก็จะเห็นได้ว่ามันลดลงจากเดิมเมื่อปี 62 อยู่ที่ 21.6% นะฮะนั้นก็ต้องบอกว่าผมประเมินแล้วนะฮะท่านผ่านแบบเฉียดๆนะฮะแต่ว่าแย่ลงกว่าปีก่อนนะฮะแล้วถ้าไปดู รายจ่ายประจำเนี่ยมันสูงถึง 74.8% นะฮะงั้นสิ่งที่ผมและพรรคอนาคตใหม่เห็นเนี่ยนะฮะก็คือเราควรจะเพิ่มรายจ่ายลงทุนโดยการลดรายจ่ายประจำนะฮะแต่การลงทุนนี่ต้องเป็นการลงทุนเพื่อทุกคนนะไม่ใช่อย่างที่ท่านพวกท่านกำลังจะทำนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนะฮะงั้นท่านต้องคิดให้ดีก่อนอนุมัติโครงการนะฮะเพราะว่าหากลงทุนแล้วเจ๊งนะฮะก็คือไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เนี่ยมันก็น่าเสียดายนะฮะเงินภาษีของพี่น้องประชาชนนะฮะ ถามว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้งบ63ผ่านแล้วไปลงทุนในโครงการที่ไม่สมเหตุสมผลเนี่ยมันเจ็บแล้วจบไหม แค่ปีนี้ปีเดียวแล้วมันจบไหมนะฮะคำตอบคือไม่นะครับเพราะว่ามันมีหลายโครงการที่จะต้องผูกพันข้ามปีงบประมาณนะฮะดูตารางในภาพขวานะฮะตารางในภาพขวาเนี่ย เป็นการแสดงถึง งบผูกพันนะฮะก็คือมีเรื่องของปี 62 มา 63 มา 64 65 อะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นงบ 63 เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะเป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น ทฤษฎีการบริหารคน4ประเภทที่ผมเคยพูดถึงเมื่อตอนอภิปรายนโยบายคมนาคมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า เขาถึงห้ามนะฮะห้ามคนบางประเภทเป็นผู้นำ นะฮะเพราะว่าถ้าคนบางประเภทเป็นผู้นำเนี่ยแล้วขยันอนุมัติโครงการเนี่ยแล้วก่อให้เกิดงบผูกพันเนี่ยอีกหน่อยเราจะเอาเงินที่ไหนไปลงทุนเพิ่มไปพัฒนาประเทศครับ มาดูกันฮะภาระผูกพันที่มีอยู่นี่เป็นเท่าไหร่นะฮะภาระผูกพันมาถึงวันนี้เนี่ยอยู่ที่ 1.3 ล้านล้านบาทเยอะมากนะฮะโดยไล่เลียงให้ดูเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ยนำห่างเลยนะฮะนำห่างอยู่ที่ 33% นะครับผมคิดเป็น 422,000 กว่าล้านบาทมากกว่าที่2แบบดับเบิลนะฮะ แต่ที่เราเห็นนะฮะในปีงบ 63 เนี่ยจริงๆมันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งผมเรียกมันว่าภูเขาน้ำแข็งของรายจ่ายลงทุนนะฮะเพราะงบ 63 เนี่ยมันคือไอ้ที่โผล่พ้นน้ำออกมานะฮะแต่ว่ามันจะมีส่วนอื่นก็คืองบผูกพันที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยฮะที่จะเป็นภาระกับรัฐบาลต่อๆไปแต่ที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยก็คือแผนงานนะฮะซึ่งมันใหญ่มากนะฮะรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยวางแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีไปเนี่ยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าในด้านคมนาคมนี่เป็นยังไงและหลายๆท่านก็ยังมองไม่เห็นนะฮะในส่วนนี้เพราะฉะนั้นแผนงานนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆนะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างแผนงานที่อยู่ในด้านคมนาคมนะครับอันดับที่1เลยคือยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งของไทยระยะ 20 ปีนะฮะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนอกจากนั้นประเทศเรามีสารพัดแผนนะฮะโดยเฉพาะด้านคมนาคมเนี่ยมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแผนกระทรวงคมนาคมโลจิสติกกรมทางหลวงก็แยกนะฮะก็มีทั้งแผนมอเตอร์เวย์ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองแล้วก็มีแผนทางหลวงธรรมดาอีกมีแผนระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกจุดพักรถอะไรต่างๆดิจิตอลขนส่งมวลชนทางอากาศทางน้ำมันเยอะแยะไปหมดนะฮะ และสิ่งที่เขาทำคืออะไรครับสิ่งที่เขาทำเนี่ย คือเอามารวมๆกันนะฮะจนตอนนี้แผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีด้านคมนาคมเนี่ยคิดเป็น 7.8 ล้านล้านบาท นี่เอกสารทางการนะครับผมไม่ได้ make up ตัวเลขกันมานะฮะ และในเอกสารทางการเนี่ยก็บอกไว้ว่าไอ้ปีงบ 63 เนี่ยนะครับผมจริงๆที่อยู่ในแผนเนี่ยสูงถึง 722,000 ล้านบาท แต่งบประมาณทั้งหมดนะฮะไม่ใช่แค่ลงทุนทั้งหมดของกระทรวงคมนาคมเนี่ยมีเพียงแค่ 178840 นั่นแปลว่าอะไรครับผมท่านจะวางแผนมาทำไมฮะ ท่านจะวางแผนมาเยอะแยะขนาดนี้แล้วมันมั่วหยิบเอาอย่างเงี้ยเหรอครับหยิบตามใจชอบอย่างเงี้ยเหรอครับผมการวางแผนที่อะไรที่มันทำไม่ได้อยู่แล้วนะฮะคุณวางแผนมา 700,000 กว่าล้านแต่ใช้จริงอยู่ 200,000 ล้านเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่ถูกต้องแน่นอนนะฮะแต่ถ้าเกิดท่านวางมา 200,000 ล้านแล้วตัดเหลือ 178 อะไรงี้มันพอ make sense นะครับผม นั้นส่วนมากของโครงการคมนาคมเนี่ยหลายโครงการซ้ำซ้อนไม่คุ้มค่าอย่างที่ผมได้อภิปรายไปแล้วในเรื่องของการ คมนาคมนะฮะตอนที่ท่านเสนอนโยบายด้านคมนาคมเนี่ยคือท่านทำมาแบบเอามาตัดแปะใน Excel ให้เป็น shopping list ยาวๆอะฮะรวบรวมมาจากสารพัดแผนมันไม่เคยถูกวิเคราะห์ร่วมกันนะฮะคือโครงการทางด้านคมนาคมเนี่ย1 บวก 1มันไม่ได้2นะฮะคือถ้าโครงการมันซ้ำซ้อนกันเนี่ยคุณทำไม่มีอะไรแล้วคุณใส่ไปมันก็ดีไม่มีอะไรใส่ไปก็ดีแต่ถ้ามันทำ2อันพร้อมกันเนี่ยมันแย่ง demand กันเองเพราะฉะนั้น benefit เนี่ย1 บวก 1มันเหลือแค่ 1.1 นะฮะมี induced demand มาสัก 10% แต่ cost นี่เป็น2เท่านะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยมูลค่าในแผนก็สูงแบบเป็นไปไม่ได้ฮะทำให้มีแผนก็มันเหมือนไม่มีเนี่ยแหละครับผมมันขาดการจัดลำดับความสำคัญอย่างเหมาะสมนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็พอเข้าใจในข้อจำกัดนะเพราะเรากำลังพูดถึงเรื่องที่มันใหญ่มากแต่ละโครงการต้องวางแผนทำ feasibility อะไรต่างๆเนี่ย นั้นถ้านโยบายดีเนี่ยอาจจะพอช่วยได้ในส่วนนี้นะฮะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลนี้คืออะไร นโยบายเนี่ย ผมเรียกว่านโยบายดาวล้านดวงนะฮะคือท่านออกแบบรัฐธรรมนูญมาให้แต่ละพรรคต้องมาร่วมกันอย่างเงี้ยฮะเป็นพรรคเล็กมาร่วมกันอย่างเงี้ยแล้วก็เอาคำดีๆจากพรรคต่างๆอะไรมาแปะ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 รวมกันเนี่ยนะฮะมันเลยเรียกว่านโยบายดาวล้านดวงคือไม่รู้จะเดินไปทางไหนอะครับ คือทิศทางมันไม่ชัดเจนนะฮะคือถ้าท่านบอกว่านั่นน่ะคือดาวเหนือแล้วทุกคนต้องเดินไปทางนั้นอันเนี้ยมัน make sense แต่สิ่งที่ท่านทำเนี่ยนะฮะถามว่ามันสอดคล้องกับอะไรนะฮะในเมื่อท่านมีดาวอยู่ล้านดวงเนี่ยคือมันพูดไปเรื่อยนะฮะแต่มันไร้ทิศทางนั้นทำอะไรก็ไม่ผิดนะฮะแต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งนี่อาจจะผิดนะครับผม จึงบอกว่าการลงทุนเนี่ยมันมีความเสียวนะฮะพรรคอนาคตใหม่เห็นด้วยว่าควรลงทุนแต่ไม่เห็นด้วยกับหลายโครงการที่มันซ้ำซ้อนและไม่คุ้มค่านะฮะผมยกตัวอย่างเป็นภาพขวาที่เคยอภิปรายมาเนี่ยนะฮะคือถ้ามันซ้ำซ้อนกันเนี่ยมันแทบไม่เกิดประโยชน์ทำอะไรที่มาเสริมกันอย่างดีกว่าแล้วสิ่งที่ประเทศเราขาดจริงๆคือเส้นเลือดฝอยครับ ถ้าเป็นทางเศรษฐกิจทั่วไปนี่คือเศรษฐกิจรากหญ้า SME อุตสาหกรรมรายย่อยไม่ใช่นายทุนไม่ใช่เจ้าสัวที่เขาขาดความช่วยเหลือนะฮะหรือถ้าเป็นระบบคมนาคมเนี่ยไม่ใช่เอาแต่จะสร้างรถไฟฟ้ารถไฟฟ้านี่กิโลละพันล้านนะฮะถ้าใต้ดินนี่กิโลละ 3,000 ล้านนะฮะทางด่วนในเมืองนี่กิโลละพันล้านนะฮะ โครงการที่ซ้ำซ้อนอย่างกรุงเทพโคราชเนี่ยนะฮะเอาแค่รถไฟความเร็วสูงออกนั่น 180,000 ล้านบาทแก้ปัญหาคมนาคมได้ทั้งระบบนะฮะระบบรถเมล์เนี่ยแก้ได้ทั่วประเทศนะฮะนั้นเรายังขาดเส้นเลือดฝอยอีกมาก นะฮะ คราวนี้ชอบพูดกันนักนะฮะเรื่อง EIRR นะครับผมเนี่ยมีประสบการณ์จริงในภาคปฏิบัติครับแล้วผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะยกตัวอย่างเช่นรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะฮะ EIR ที่เขา predict มาเนี่ยอยู่ที่ 13.69% ซึ่งผ่านเกณฑ์สสช.ที่ 12% แต่ตอนที่เขาคำนวณว่ามันคุ้มค่าที่ควรลงทุนเนี่ยเขาคำนวณว่าจะมีผู้โดยสารมาใช้ 154,000 คนและจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีก30 ปีข้างหน้าจะกลายเป็น 428,000 คน แต่เปิดจริงมีคนใช้อยู่ 24,000 คนตอนนี้ผ่านมา4 ปีมีอยู่ที่ 50,000 คน งั้นตอนที่ท่านคิด EIR เนี่ยท่านเอาตัวเลขที่ 150,000 คนมาใช้เปิดจริงมีอยู่ 20,000 และท่านยังจะยืนยันว่าโครงการแบบนี้มันคุ้มค่าเหรอครับ และที่ท่านลงเงินไปกับรถไฟฟ้าในกรุงเทพ1ล้านล้านบาทนะฮะคือหลายๆสายมันใหญ่เกินจำเป็นเนี่ยมันไม่ต้องลากไปยาวขนาดนั้นไม่ต้องใช้ระบบที่ใหญ่ขนาดนั้นก็ได้นะฮะแต่ท่านเล่นทำรถไฟฟ้าอีกหลายๆสายที่จะกำลังตามมานะฮะและท่านอยากจะลงทุนรถไฟฟ้าความเร็วสูงอีกท่านเอาแต่ด้านดีของโครงการมาพูด แล้วท่านไม่สงสารชาวนาชาวไร่ต่างจังหวัดที่เขาไม่มีโอกาสใช้เหรอครับผม และที่บ่นกันว่าค่าโดยสารแพงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเกิดจากการที่พวกท่านทำเองเนี่ยแหละครับรัฐอุดหนุนไม่เพียงพอเพราะการลงทุนแบบไม่พอเพียงคือท่านจะเอาแต่สร้างเอาแต่ผลาญงบประมาณไง แล้วถ้าทำออกมาไม่มีคนใช้ล่ะครับผมนั้นสร้างเยอะไม่ได้แปลว่าเก่งนะฮะแต่ต้องสร้างแล้วคุ้มค่านะฮะงั้นต่อไปนี้เนี่ยถ้าพี่น้องประชาชนเจอถนนควายเดินสถานีใหญ่โตแต่โละ ว้างไม่มีคนมาใช้นะฮะตึกโล่งๆเนี่ยนะฮะมันคือการใช้งบประมาณอย่างไม่คุ้มค่าเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะฮะ ในทางวิชาการเนี่ยมันควรจะเอามาใช้นะฮะถ้าเป็นภาษานักลงทุนเนี่ยเขาเรียกว่ารู้อะไรไม่สู้รู้งี้ นะฮะแล้วผมก็ยกตัวอย่างไอ้รู้งี้มาแล้วเนี่ยครับผมงั้นอย่าไปลงทุนอะไรที่มันเกินจำเป็นนะฮะมันซ้ำซ้อนไม่คุ้มค่าเนี่ยมันรับไม่ได้จริงๆครับ งั้นลงทุนไปเนี่ยนอกจากซ้ำซ้อนไม่คุ้มค่าเนี่ยลงทุนไปเพื่อใครในยุคคสช.เนี่ยเน้นการประเคนนะฮะไม่ใช่ประมูลนะครับ รถไฟทำความเร็วสูงไทยจีนเนี่ยประเคนให้จีนไปแทนที่จะมาดูกันว่าประเทศไหนจะให้ผลประโยชน์กับประเทศไทยดีที่สุดให้ข้อเสนอที่ดีที่สุดไม่ดูประเคนให้เขาไปรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินจะประเคนให้เจ้าสัวไปเอาที่ดินไปพัฒนาด้วยอย่างเงี้ยนะฮะ นั้นท่านต้องคิดให้ดีก่อนใช้เงินภาษีประชาชนนะครับ ไปดูกันนะฮะอย่าง EEC ที่จะทำรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินไปเนี่ยทั้งๆที่ไม่มีความจำเป็นเลยเพราะทางคู่ก็จะทำเนี่ยท่านดูสิครับลงทุนไปเพื่อใครท่านตอบได้ไหมฮะรูปซ้ายกับรูปขวาต่างกันยังไง รูปซ้ายคือปี 2560 นะฮะสีม่วงๆนี่ไอ้ที่มันเป็นเหมือนฝนตกเป็นหย่อมๆแต่มันไม่ใช่ฝนตกนะฮะมันคือนายทุนได้ประโยชน์เป็นหย่อมๆเจ้าของพื้นที่ตรงนั้นได้ประโยชน์ท่านตอบผมสิครับว่าอย่างนี้ใช้หลักวิชาการคิดเหรอ นะฮะงั้นที่ลงทุนลงเงินไปจะพัฒนาเนี่ยปรับผังมาเพื่อใครฮะลงทุนไปเพื่อใครครับ นอกจากนั้นนะฮะยังมีเรื่องของความโปร่งใสตรวจสอบได้หรือไม่นะฮะ ผมก็เคยเจาะลึกใน2ประเด็นนี้นะฮะในเรื่องของสัมปทานทางด่วนเรื่องของการใช้มาตรา 14 ในกรณีรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยผมก็ยืนยันนั่งยันนอนยันว่ามันไม่ควรต่อนะฮะ นั้นหมดเวลาคสช.นะฮะต่อไปนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลควรจะไปร่วมกันตรวจสอบเพื่อพี่น้องประชาชน นะฮะ ที่มันน่ากลัวเพราะว่าอะไรครับ เพราะการลงทุนเนี่ยถ้ามันลงทุนพลาดนะฮะในที่นี้เราใช้ภาษีประชาชนเนี่ย ประเทศชาติเราก็ล่มจมนะฮะเพราะที่ทำมาเนี่ยคิดดีแล้วเหรอนะฮะถ้าคิดดีแล้วกล้ามาถกเถียงกันไหมอ่ะเอาแบบโต้วาทีด้วยเหตุผลนะครับ อนาคตใหม่เนี่ยสนับสนุนการลงทุนแต่ต้องฉลาดกว่านี้ไม่ใช่ทำแบบที่ทำกันมานะฮะ สิ่งที่อนาคตใหม่เสนอเนี่ยเราเรียกว่าการลงทุนเพื่อทุกคนคือทางออก ประชาชนทุกคนควรเปิดใจและสร้างอนาคตใหม่ไปด้วยกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ในการเล่าให้ฟังนะฮะว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่กับการลงทุนของประเทศนี้เพราะเราเห็นความ ซ้ำซ้อนไม่คุ้มค่าใช้งบประมาณอย่างไม่มีประสิทธิภาพอยู่เยอะนะฮะ สิ่งที่อนาคตใหม่อยากจะเปลี่ยนเนี่ยเราตั้งหลัก4ประการนี้นะฮะ หลัก4ประการของการลงทุนเพื่อทุกคนเนี่ยคือ1เราจะต้องให้อำนาจการตัดสินใจกับท้องถิ่นมากขึ้น2เราต้องสร้างงานในท้องถิ่นมากขึ้น3เราต้องแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำอย่างจริงจังและ4ต้องคุ้มค่าไม่ซ้ำซ้อน ผมขอยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะจากการอภิปรายนโยบายด้านคมนาคมเนี่ยคือถ้าเราลดโครงการซ้ำซ้อนที่ใช้ในการเชื่อมต่อระหว่างเมืองอย่างที่ความจุเกินจำเป็นไปมากๆเนี่ยถ้าเราลดก็แปลว่าเราไปเพิ่มเสริมสร้างอะไรได้โดยที่ประเทศไทยเรายังขาดหัวเมืองอยู่มากนะฮะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะเป็นการตัวอย่างการพัฒนาเมืองด้วยการเพิ่มเส้นเลือดฝอยนะฮะเราควรจะเน้นทำให้เมืองมีชีวิตชีวาเมืองน่าอยู่น่าเดินนะฮะเพิ่มระบบรถเมล์เพิ่ม feeder ซึ่งใช้เงินน้อยกว่ามากนะฮะไปเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าหรือว่าสถานีรถไฟเพิ่มทางเท้าเพิ่มทางจักรยานนะฮะแล้วตอนนี้ประเทศไทยมีปัญหาเรียกว่า superblock คือบล็อกมันใหญ่มากเพราะฉะนั้นออกมาจากบล็อกขนาดใหญ่มันก็ติดไปหมดถนนเนี่ยมันควรจะไปผ่า superblock ไม่ใช่ไปตัดไกลๆให้กรุงเทพมันบานออกไปเรื่อยๆนะฮะมันผิด มันต้องไปผ่า superblock นะฮะนอกจากนั้นเนี่ยพอมันมีระบบขนส่งสาธารณะอะไรเข้ามาเนี่ยมันจะเกิดเศรษฐกิจรายย่อยนะฮะคือคนเดิน ต่อรถเมล์ไปต่อรถไฟอะไรต่างๆมันก็จะต้องซื้อของมันก็ต้องมีรายย่อยเศรษฐกิจรายย่อยจะอยู่ได้กินข้าวอย่างเงี้ยนะฮะ ตรงนี้ต้องคิดนะฮะไม่งั้นทุกคนขับรถแล้วเป็นไงคนที่รวยคือใครเจ้าของห้างสรรพสินค้ากับปั๊มน้ำมันนะฮะพลาซ่าก็อยู่ในปั๊มน้ำมันแล้วเดี๋ยวนี้ นะฮะรายย่อยตายหมดนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยพอเรามีความต้องการระบบขนส่งน้ำมากๆเนี่ยเราควรจะส่งเสริมให้มันเกิดอุตสาหกรรมรถเมล์นะฮะในประเทศไทยภาพขวานี่ก็เป็นเรียกว่านนทบุรีโมเดลนะฮะว่าการผ่า superblock การทำ feeder นี่มันจะเป็นยังไงก็ไปศึกษากันต่อได้นะฮะด้วยเวลาที่จำกัดเนี่ยผมไปเรื่องที่2นะฮะเรื่องของ อุตสาหกรรมคมนาคมอย่างที่ผมเรียนเรามีความต้องการระบบขนส่งสาธารณะดีๆอยู่มากเนี่ย ระยะสั้นที่ทำได้เลยเนี่ยก็คืออุตสาหกรรมรถเมล์ไฟฟ้าไปส่งเสริมให้มันเกิดขึ้นนะฮะ ระยะกลางก็คืออุตสาหกรรมรถไฟไม่ใช่เอาแต่ซื้อของนอกนะหัดทำเองบ้างนะฮะโดยในช่วงต้นก็วางแผนขยายโครงข่ายไปนะฮะและในระยะไกลเนี่ยก็ทำอุตสาหกรรมไฮเปอร์ลูปตอนนี้ก็เน้นวิจัยและพัฒนาก่อนให้มันใช้ได้ดีใช้ได้จริงนะฮะทำ R&D ได้ไม่ได้เสียอะไรเราจะมีวิศวกรเก่งๆเพิ่มขึ้นแต่หลักการก็คือไทยทำไทยใช้ไทยเจริญนะฮะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของภาษีน้ำมันนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็พยายามเก็บกันบ้างแล้วล่ะเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ส่วนหลักเนี่ยถูกเทลงกองกลางเป็นสรรพสามิตแล้วก็ไปใช้ซื้อรถถังไม่ใช้ซื้อเรือดำน้ำกันเนี่ยนะฮะนั้นควรจะเก็บไว้ในท้องถิ่นให้มันมากขึ้นนะฮะให้ท้องถิ่นมีอำนาจแล้วก็เม็ดเงินจากการเก็บภาษีน้ำมันมากขึ้นเพราะท้องถิ่นเนี่ยจะได้เลือกใช้จ่ายได้ตามความต้องการนะฮะว่าเงินที่เขามีอยู่จำกัดเนี่ยเขาจะไปสร้างถนนดีหรือจะไปซ่อมถนนที่มีอยู่แล้วจะไปพัฒนาทางเท้าทางจักรยานจะไปใช้ระบบรถเมล์หรือว่ารถไฟฟ้าหรือเรือโดยสารไม่ได้เอาใหญ่เข้าว่าครับแต่เงินที่มีจำกัดเนี่ยจะใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยถ้าจะคิดให้ไกลกว่านั้นจะขยายกรอบการลงทุนไปนอกจากคมนาคมก็ได้นะฮะแต่หลักการก็คือท้องถิ่นเก็บท้องถิ่นจ่ายท้องถิ่นถึงเจริญนะฮะ ทำไมเราต้องเปลี่ยนครับผมไม่ได้นึกสนุกลุกดีๆมาเสนอนโยบายอะไรต่างๆนะฮะ เราต้องเปลี่ยนเพราะว่าประเทศไทยไม่ใช่แค่กรุงเทพนะฮะภาพซ้ายนี่เป็นหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมนะฮะเห็นแสงสว่างในตอนกลางคืนไหมครับ ประเทศไทยคือกรุงเทพเหรอครับ ภาพขวานี่คือเป็นภาพจากแบบจำลองจราจรนะก็จะเห็นว่าถนนทุกสายปริมาณจราจรอะไรมุ่งเข้าสู่กรุงเทพเพราะท่านวางผังเมืองมาแบบนี้ตัดแต่ถนนอย่างเงี้ย มาดูกันฮะว่าเราจะเปลี่ยนจากอะไรสิ่งที่อนาคตใหม่อยากจะเปลี่ยนก็คือเราอยากจะเปลี่ยนจากกรุงเทพคือประเทศไทย ไปเป็นการกระจายอำนาจและเม็ดเงินสู่ท้องถิ่นนะฮะ ผมอยากให้ดูภาพนะฮะวงกลมใหญ่ๆเนี่ยคืออำนาจส่วนกลางนะฮะในการใช้งบประมาณไอ้วงกลมเล็กๆที่อยู่แต่ละจังหวัดเนี่ยคืออำนาจส่วนท้องถิ่นนะฮะนั้นเพิ่มอำนาจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการตัดสินใจใช้งบประมาณเนี่ย รัฐบาลส่วนกลางยังมีอำนาจเหลือเฟือนะฮะดูจากขนาดนะฮะปัจจุบันคือ 1x ถ้าเราเพิ่มเป็น 2x 3x 5x เนี่ยไอ้วงกลมสีฟ้าๆเนี่ยมันลดลงนิดเดียวนะครับผม ท้องถิ่นเขารู้ครับว่าปัญหาอะไรเขาใหญ่เอาเงินไปให้เขาเขารู้ว่าเรื่องไหนสำคัญกับเขาไม่ใช่จะยัดเยียดโครงการขนาดใหญ่แล้วก็เกิดระบบมือใครยาวสาวได้สาวเอาในเมืองไทยนะฮะเราต้องกระจายและอำนาจและเม็ดเงินสู่ท้องถิ่นอย่างจริงจังนะครับ นั้นโดยสรุปนะฮะการลงทุนภาครัฐเนี่ยนะครับผม ใช่ครับผ่านเกณฑ์ 20% แต่ผ่านแบบ นิยามไม่ชัดเจนนะฮะแถวบ้านเรียกโกงนิยามนะฮะนั้นอะไรที่ควรนับเป็นรายจ่ายลงทุนครับผม นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามันแย่ลงจากปีก่อนนะฮะเดิมเนี่ย 21.6% ตอนนี้เนี่ยเหลือ 20.5% นะฮะ แล้วแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเนี่ยก็วางมาไม่ดีน่ากลัวมากนะฮะโดยเฉพาะด้านคมนาคม 7.8 ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับอันนี้ต้องมาถกเถียงกันนะฮะในลักษณะโต้วาทีนะฮะไม่ใช่ว่าผมพูดจบท่านลุกขึ้นอะไรต่างๆผมบอกมันไม่บูรณาการท่านบอกบูรณาการผมบอกไม่คุ้มค่าท่านบอกคุ้มค่ามันไม่ได้อะไรฮะต้องมาถกเถียงกันเชิงโต้วาทีเพื่อให้เกิดการตกผลึกทางความคิดนะฮะอย่างน้อยก็สำหรับการปรับแผนงบประมาณในปีต่อๆไปนะฮะ นั้นในปัจจุบันเนี่ย ผมบอกว่าผมยังมองไม่เห็นอนาคตนะฮะ รอเวลาอนาคตใหม่การลงทุนเพื่อทุกคนนะฮะแล้วเราจะเปลี่ยนประเทศไทยให้ดูนะครับผม งั้นเพื่อไม่ให้ท่านมาชี้แจงแบบเสียเวลานะฮะผมเลยสรุปประเด็นคำถามให้ท่านเลยครับผม ข้อที่1ท่านช่วยตอบผมนะฮะ โปรดอธิบายความแตกต่างของรายจ่ายลงทุนกับงบลงทุน อย่างที่ผมบอกถ้าใช้งบลงทุนนี่ไม่ผ่านเกณฑ์นะฮะแต่รายจ่ายลงทุนท่านนิยามไว้ไม่ชัดเจนและท่านบวกอะไรมาบ้างนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ย3ก็คือ เงินลงทุนเพื่อการพัฒนาประเทศอันนี้เป็นศัพท์อื่นเพื่อสร้างความแตกต่างนะคือผมอยากจะเห็นครับ ให้ท่านตอบข้อที่2ว่า ท่านยืนยันได้ไหมว่าเงินลงทุนเพื่อการพัฒนาประเทศจริงๆเนี่ย มันเกิน 20% ผมคิดคร่าวๆนะเพราะว่าผมไม่มี Excel ไฟล์ไม่มีรายละเอียดเนี่ยผมเห็น hard copy แล้วก็เปิดประมาณการเนี่ยมันได้น้อยมากฮะ อันนี้ผมยอมให้ท่านผ่านก็ได้ครับแต่ผมอยากรู้จริงๆว่ามีเงินเหลือเท่าไหร่ในการพัฒนาประเทศจริงๆนะฮะ และข้อสุดท้ายนะฮะผมทราบดีครับผมและผมไม่ได้จะท้าทายท่านด้วยนะ แต่ท่านกล้าออกมาถกเถียง แบบโต้วาทีด้วยเหตุด้วยผลกับพรรคอนาคตใหม่หรือไม่ครับ เราจะถกเถียงกันในเรื่องของแผนการลงทุนแบบรัฐบาลกับแผนการลงทุนแบบอนาคตใหม่ที่เรียกว่าการลงทุนเพื่อทุกคน ท่านมากล้าเถียงกับเราไหมครับว่าแบบไหนเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากกว่ากัน นอกจากนั้นนะฮะไอ้แผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะฮะในด้านคมนาคม 20 ปี 7.8 ล้านล้านบาทเนี่ย ท่านมาเถียงกับเราสิครับว่ามันคุ้มค่าหรือไม่นะฮะ อย่างที่บอกนะฮะหากทุกอย่างสำคัญก็คือไม่มีอะไรสำคัญท่านอย่าเอาแต่ด้านดีของโครงการมาพูดท่านต้องคิดว่าด้วยเงินที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยถ้าท่านจะไปทุ่มกับโครงการที่ซ้ำซ้อนไม่คุ้มค่าเนี่ยท่านเอาไปทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอท่านกระจายอำนาจและเงินให้ท้องถิ่นให้ท้องถิ่นไปคิดเองไม่ดีกว่าเหรอ นะฮะ นั้นสรุปนะฮะสไลด์สุดท้ายผมสรุปนะฮะ การลงทุนภาครัฐมีความเสียว ผู้แทนราษฎรควรตรึกตรองให้ดีก่อนใช้เงินภาษีประชาชน การลงทุนเพื่อทุกคนคือทางออก ประชาชนทุกคนควรเปิดใจและสร้างอนาคตใหม่ไปด้วยกันขอบคุณครับ